ดีค่ะ วันนี้นะคะ นุชไก่นิดเอฟนะคะ เราก็อยู่กันที่ถ้ำธารลอดจังหวัดกาญจนบุรี เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินลอดถ้ำเขาบอกว่าที่นี่ก็ unseen นะคะเดินลอดถ้ำแล้วก็จะไปเดินน้ำตกไปค่ะ ลุย ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วจ้าค่าเข้าคนละ สี่สิบ บาทมีค่ารถด้วยนะคะใส่สี่คนนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เดินไปประมาณ สามร้อย เมตรก็จะถึง ทางเข้าหน้าถ้ำนะคะ แล้วก็จะเดินไปอีกประมาณโลครึ่งจะไปถึงน้ำตกนะคะ
รถรถรถแบบที่อ่ะแล้วก็นั่งเข้า
ไป สวยมาก ตกใจจึง หนึ่งจุดห้า ไปค่ะ เปิด แปดโมงครึ่ง ปิดไฟ สี่โมงวิไปค่ะ เราจะเข้าสู่ป่าแล้ว นี่ลงถ้ำแล้วจ้า นี่จะเป็นปากทางเข้าถ้ำนะคะ อุ้ยดูอันนี้เป็นถ้ำเขาถึงเรียกถ้ำธารลอดนะคะ นี่ลอดตรงนู้นเลยเป็นทางเดินน่าระวังศีรษะนะคะ ก้มต่ำก้มต่ำ โอ้ย โอ้ยสวย คือใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยค่ะ ที่นี่คือสวยจริงๆ
ตาย ไม่ได้เลย
สนุกไหม
หาเดาะเลย
ทำคือแบบ เย็นสบายนี่คืออุ้ยดูดิโอ้ยสวยอีกแล้วคือพี่ว้าวนี่ถ้ำธารลอดก็จะมีธารลอดอยู่งี้ ตลอดระยะเวลาที่เดินถ้ำเลยนะคะ อุ้ยหูว้าวสวยโอ้ เป็นการเดินถ้ำที่สวยมาก แนะนำเลยคือต้องมานะคะอุ้ยไม่คิดว่ามันจะใหญ่อย่างนี้ ทำไมสวยขนาดนี้สวยมาก อันนี้มีค้างคาว อ๋อนี่ค้างคาว นู่นไงค้างคาว อ๋อค้างคาวอุ้ยทำไมมันสวยเงี้ย อันนี้เราก็อยู่ธารลอดน้อยแล้วกำลังจะออกไปสู่ป่าแล้วจ้า เส้นเดินทางศึกษาธรรมชาติที่สวยมาก เดี๋ยวต่อไปก็จะไปเดินที่ถ้ำธารลอดใหญ่แล้วก็น้ำตกไตรจึง